นี่ครับ ข้างหลังคือเขื่อนอะไรวะ เขื่อนแม่สรวยครับ เป็นอ่า the beautiful scenery of แม่สวย Dam นี่ครับ อันนี้สูงห่างจากน้ำทะเล หนึ่งพัน หน้าที่เราเหยียบตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลเนาะ อ๋อ นี่ นี่ครับ รถส่งกาแฟดอยช้างครับ อะไรขายดีสุดที่นี่
กาแฟเหรอคะ
ส่วนใหญ่ อะไรก็ได้
ก็จะเป็นอันเนี้ยค่ะคาปูชิโน่กับกาแฟเย็นดอยช้างอะไรแบบนี้
อ๋อที่ไม่ใช่กาแฟอะ
ไม่ใช่กาแฟก็จะมีโกโก้ชาเขียว
อ๋อ โกโก้ของดอยช้างเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเราซื้อมา
อ๋อ Certificate ครับ United Interest Bio Agrisate Asia Pacific Sweet Water Thai Geographical ยู เอส ดี เอ Organic ช้าง Academy of Coffee มีอะไรครับข้างใน เป็นโรงเรียนเขามั้ง
ถ้าเกิดเธอจะมาดูเขาผลิตอ่ะต้องช่วงเดือนตุลา
ไม่เป็นไร โอ้ นี่น่ากินนี่รูปอะไร
ไม่สวย
นี่รูปอะไร
ใช่ไหม
ใบไม้ค่ะ
ใบไม้เหรอ
ค่ะ
เออ ดีนะ ทำเป็นรูปกระรอกได้ไหม
กระรอกเหรอคะ แล้วแต่จินตนาการ กระรอกนี่ยังยังไม่ได้เคยทำแต่ว่ารูปหมีรูปช้างรูป
เหรอ แล้วใครใครเป็นคนทำนี่แก้วนี้
เด็กได้
เหรอ
อันนี้ทำรูปหมี
ทำเป็นรูปอื่นได้ไหม
รูปหมี
มีรูปอื่นไหม เอาอีกแก้วหนึ่งทำเป็นรูปอื่นได้ไหม หรือว่าได้แต่รูปเดียว
ถ้าใช้แก้วนี้นี่ได้ค่ะแต่ว่าถ้าใช้แก้วนี้หนูไม่ได้
เอาแก้วนู้นอ่ะ เออ แต่ต้องทำให้ดูนะ เออ ลองชิมก่อน อืมอร่อยอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใส่
ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใส่มันจะหวานจากนม
ได้ได้เนื้อใส่ใจก็พอละ อันนี้เอารูปอะไรอันนี้รูปอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
ยังไม่รู้ค่ะ
เออเดี๋ยวดูก่อนใช่ไหม
ดูก่อนแล้วแต่แล้วแต่
อะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรศิลปิน
เหรอรูป รูปกระรอกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ลูกกระรอก ลูกกระรอกนี่
แต่ว่าถ้าพี่ถ้าพี่จินตนาการเองก็ได้
เดี๋ยวทำลูกหงให้อ่ะ
เออได้อ่ะอ่ะ
ไม่ไม่ได้ค่ะลูกหงมา ลูกหงน่ามายายายาเดนะ
มันจะผูกผูกผูกแล้วจะดีมวยแล้วเหรอ
อันนี้คืออะไรตีเหรอ
ค่ะสติมนมค่ะ
สตีมนม อยากได้หมีแพนด้า
ที่เชียงใหม่ค่ะ
เหรอ ไม่เอากลัว
อ๋อ มาเจอเนี่ย
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นสบายสบาย
เอารูปอะไรดีคะ
แล้วแต่เอาตามใจเลย
หนูทำไม่เป็นนะคะ
อ่ะเอาเอารู้อะไรก็ได้ตามใจแล้วแต่ชอบ โหสุดยอดเลยตบมือได้
ไม่ขนาดนั้นมามาจ้าเลย
ได้รูปหัวใจด้วย เสร็จแล้วเหรอ
ไม่สวยพี่ไม่ได้ฟอง
เออนี่ สวยสวยแล้วสวยแล้วโอเค
ไม่มีฟอง พี่อยู่ก็เลยหนูทำไม่ได้
ขอบคุณครับ เออไม่เป็นไรเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยดูดิเห็นไหมดูก็ทำเป็นรูปหัวใจ เนี่ย สวยเลยเนี่ย
เออสวยอ่ะทำไงเดี๋ยวนะอ้วน
เออ
สวยอ่ะ
แป๊บนึง
ขนาดนั้นยังบอกตัวเองทำไม่สวยสวยแล้ว
ทำยากไหมคะเนี่ย
ก็เห็นเคาะสองทีอ่ะกอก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 เสร็จแล้วอ่ะ
เขาส่ง มาอยู่ที่เขา
ปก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 เสร็จแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวไม่พึ่งนะ เออสวยอ่ะ
วันนี้เราลองชิมอ่ะชิม
ต้องกินกาแฟ
ฉันก็ไม่กิน
อร่อยปะ
อร่อยลองกินดูเล่นหัวเชื้อเขาอร่อยดี
อืม อืมไม่หวานเนาะ
คนชอบกินกาแฟชอบ
พอดีอ่ะ
จะจะไม่หวานมันจะหวานจากนมเลยไม่ใส่น้ำตาล
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
ดี
แต่กินเยอะไม่ได้ไม่ค่อยชอบกินกาแฟใจมันเต้นแรง เดี๋ยวนอนไม่หลับ
ก็คิดว่าเจอสาว
ตาแข็ง
อืม
ดูดิกินแล้วยังเป็นเป็นอันนี้อยู่เลยเป็น
อันนี้เขา ไม่แล้วเขาไม่ได้วาดเหรอ
ก็เขาเคาะเคาะแล้วก็เป็นเป็นนี้เลย
ไม่ได้ เขาคอแล้วเป็นอย่างนี้เลย
เออ
เดี๋ยวไปวัดต่อเลยไปใช่ไหมสองกิโลเนาะเป็นวัดเนาะ
ค่ะ เป็นพุทธอุทยาน
เออ
อ่ะแล้วแก้วนี้เธอล่ะ ยังเหลืออยู่เลย
ฮะ
อืม
เออ อะไรอะ หนึ่งวันเหรอ เราทิ้งไป
บางเบียร์เสีย
อยากกินกินอันนี้เอาไป ขอแก้วเลยได้ไหมเอาแก้วไปเลย
แก้วไม่ได้ค่ะ ถ้าเอาแก้วไปหนึ่งพันบาทไปล้อเล่น
อ่ะกิน
กินเลยฉัน
ไม่ของฉันกินนม
ปวดหัว
เอา
ถ้ากินเยอะกินเยอะแล้วปวดหัว
สั่งมาแล้วจ่ายเงินพี่ยัง
ฮะ
จ่ายเงินพี่ยัง
ยังเออเท่าไหร่ครับทั้งหมด
เยอะเธอแก้วแต่ เยอะ
How much?
เดี๋ยวคาปูชิโน่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ถ้าเป็นภาษาภาษาที่นี่ภาษาเผ่านี่เท่าไหร่นี่ว่ายังไง
อาเมียบ่าค่ะ
พี่พูดไม่เป็นค่ะ
ฮะเราพูดให้ฟังสิ
ยากเกิน ถาม
ภาษาเผ่าที่เนี่ยบอกว่าเท่าไหร่ How much?
อาเมียบ่าค่ะ
ฮะ เท่าไหร่
เท่าไหร่
เขาเรียกภาษาอะไรนี่
ภาษาอาขา
อาคา แล้วอาคากับกับ อีก้อเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเนาะ
ไม่อีก็เนี่ยเขาก็ดูไม่ไม่สุภาพก็เลยเรียก
โอเค
โอเคมันก็อีก็
ขอบคุณล่ะขอบคุณนะขอบคุณอีอาขาว่าไง
คือเราคือมา
คือลากือมา
คือรักคือมา
เออลีลาคุมะ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่
พูดเพี้ยน ตอนแรกพูดได้พอคำที่สองพูดไม่ได้แล้ว
เออ เออยังเป็นหัวใจอยู่เลยดู
แล้วถ้าเกิดบอกสวัสดีอย่างเงี้ยล่ะ
สวัสดี
อุตุธรรมา อูตุธรรมา
อุตุธมา
อุตุอุตุธรรมา
พูดยากค่ะ
อันนี้จ่ายให้จ่ายละ
กว่าจะเป็นก็เลยนะ
แต่ อุตุธรรมา มันยากเหมือนกัน
ก็สุดยอดครับที่ดอยช้าง coffee นะ มาชิมกันได้เดี๋ยวนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกเขาเรียกที่ไหนเนี่ยตรงตรงเนี้ย
อ่า
บ้านอะไร
บ้านดอยช้าง
บ้านดอยช้าง
ดอย
อำเภออะไรเอ่ย
อำเภอแม่สวย
อำเภอแม่สวย Chiang rai เนาะ Chiang rai ก็มาได้ครับที่ Chiang rai ครับบ้านดอยช้าง สุดยอด very good coffee. This is the original and uh, the, the if you wanna see how they make coffee, that is the factory, you you have to come here on October, yeah, October. Thanks for watching and please subscribe for more video.
พี่ส่งมาจากขอนแก่น
อันนี้มีกี่คนไหนไหนคนไหนยกมือก่อน
ผู้หญิงผู้ชายก่อน
คนนี้ ผู้หญิงก่อน
ผู้ชาย
ผู้ชายคนเดียว
ชายหนึ่ง
อันนี้ไอ้คนนี้ก่อนนะ อันนี้มีกี่คน
นี่ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
เหรอ เอาอะไรดี
เอามิกกี้เมาส์
อยากได้มิกกี้เมาส์เหรอ อันนี้ อันนี้ผู้ชายเอาอันนี้ไปแล้วกันนะ
เออนี่ได้ค่ะ
ผู้ชายจะเอาตัวนี้เอาหนูเอาตัวนี้
อันนี้เหรอ อันนี้จะไปเอาไว้ไปแจกเด็กๆในลาว
อ๋อ
เออจะไปลาวต่อ เอาตัวนี้ได้ไหมมันจะมีไฟตอนกลางคืนด้วยนะ อันนี้กี่คนนะ อันนี้เป็นสามตัวแล้วกัน
<laughs>
อันนี้อ่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเอาตุ๊กตาไปแล้วกันนะ นี่
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
เนี่ย อ่ะ สุดยอดครับ